สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูปลาร้าปรุงสำเร็จค่ะ หรือว่าน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ต้มใส่ส้มตำหรือว่ายำก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะต้มบรรจุใส่ขวดขายก็ได้ค่ะ ต้มยังไงให้น้ำปลาร้าแดงเข้มข้นน่ากินนะคะ ไม่รอช้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาสอนต้มน้ำปลาร้าสำเร็จกันค่ะ สามารถเอาไปใส่ส้มตำใส่ยำกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาไปบรรจุขวดขายก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีน้ำสะอาดนะคะแม่ลุงจะใช้แค่ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะ แล้วก็น้ำปลาสองขวดนะคะ ยี่ห้อนี้นะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ใบเตยสัก สี่ห้า ใบนะคะ ปลาร้านะคะ ปลาร้าปลากระดีนะ ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่ง อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าส้มตำนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปที่ร้านขายปลาร้านะคะ ให้บอกเขาว่าเอาน้ำปลาร้าส้มตำนะ เอาเฉพาะน้ำประมาณ หนึ่งกิโล แล้วก็ผงชูรสนะคะ แล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดองสองแก้วนะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งซอง แล้วก็กะปิ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะคะ ประมาณหนึ่งลูก ลูกเล็กๆ ไม่ต้องเอาลูกใหญ่มาก อ่า เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าส้มตำลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งกิโลนะ แม่ลุงใช้หม้อใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้าปลากระดีลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง ใช้ทั้งน้ำแล้วก็เนื้อเลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะคะ เวลาเราต้มหรือว่าปรุงเสร็จเนี่ย พอน้ำงวดแล้วสามารถชิมได้นะคะทุกคน เอารสที่เราชอบได้เลย ถ้าใครไม่ชอบรสที่แม่ลุงปรุงนะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเข้มข้นนะคะทุกคนแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แม่ลุงใส่หนึ่งห่อเลยนะคะ ก็ห่อนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมนะคะ ใส่ไปเลยทั้งห่อเลยนะคะ เพื่อความนัวแล้วก็ความเข้มข้น แล้วก็ผงชูรสนะคะ แม่ลุงใส่หนึ่งทัพพีเลยนะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะทุกคนพอดี <laughs> ข้างบ้านเลี้ยงหมาเยอะนะคะ แล้วก็กะปินะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะแม่ลุงใส่สองกระปุกเลยนะ เพราะว่าก็กระปุกเล็ก กระปุกนี้ก็ประมาณเก้าสิบกรัมนะคะ ใส่สองกระปุก ตักใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าเสียดายมากๆเลยนะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แม่ลุงต้มใส่ส้มตำนะคะ หรือว่าใส่ยำ เราใส่กะปิลงไปด้วยเนี่ย ก็จะได้จะทำให้น้ำปลาร้าเนี่ยแดงน่ากินนะคะ แล้วก็ได้ความหอมของกะปิด้วย กะปินี่ก็ไม่แพงมากนะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่ลงไปทั้งน้ำแล้วก็เนื้อเลยนะ ใส่ไปประมาณสองแก้วเลยนะคะ จากนี้ก็ใส่เป็นน้ำปลาลงไปเลยค่ะ บีบลงไปเลย แม่ลุงเลือกใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ บางคนอาจจะต้มไม่เหมือนแม่ลุงนะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน บางคนก็ใส่ใบนู่นใบนี่อย่างเช่นใบหม่อนหรือว่าใบกระถินนะคะ แต่สูตรแม่ลุงทำแม่ลุงไม่ไม่ใส่นะ แม่ลุงจะใส่แค่ใบเตยเพื่อดับกลิ่นคาวของปลาร้านะคะ แล้วก็บีบลงไปอีกขวดหนึ่ง ทั้งหมดเป็นสองขวดนะคะ น้ำปลา พอดีน้ำปลาร้าที่บ้านหมดนะคะ <laughs> ก็เลยจะ ต้มเยอะหน่อย ต้มเก็บไว้ใช้กินเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยสับปะรดหนึ่งลูกนะคะแม่ลุงใช้เป็นสับปะรดห้วยมุ่นนะ ถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้ก็ใช้เป็นสับปะรดอะไรก็ได้นะคะ สับปะรดเนี่ยเขาจะช่วยให้น้ำปลาร้าเนี่ยสีแดงสวยนะ แล้วก็ รสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้น เขาจะได้ความหวาน แล้วก็ใบเตยนะคะ สักประมาณ สี่ห้า ใบไม่ต้องใช้เยอะมาก เพราะว่าเราใช้แค่ดับกลิ่นคาวปลาร้านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งแม่ลุงลืม น้ำสะอาดนะคะ ใส่ลงไปประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะ หรือว่าประมาณครึ่งขวด ลืมนะคะทุกคน ไม่ใช่ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะ เพราะว่าแม่ลุงเทเกินไปนะคะ ก็ประมาณ หกเจ็ดร้อยมิลลิลิตร นี่แหละค่ะ เผลอบีบลงไปแรงหน่อย จากนี้ก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟกันค่ะ จากนี้ก็ให้นำมาตั้งไฟนะคะ โดยการใช้ไฟกลางไปค่อนอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำจะงวดลงประมาณ หนึ่งข้อนิ้วนะคะ หนึ่งถึงสองข้อนิ้วนะ แล้วแต่ใครจะเอาความเข้มข้นประมาณไหนนะคะ ในระหว่างต้มก็ หมั่นคนด้วยนะคะทุกคน คนบ้างพักบ้างนะคะ เพราะว่ากว่าเขาจะงวดเนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ
ประมาณเกือบชั่วโมงถึงสองชั่วโมงได้นะคะ ใช้ไฟกลางไปค่อนอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้แม่ลุงก็ต้มน้ำปลาร้าแล้วก็ต้มเคี่ยวมาได้สักพักแล้วนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะเนี่ย น้ำปลาร้าของเราก็งวดลงแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งข้อนิ้วมือนะ หรือเพื่อนๆอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านี้ก็สามารถเคี่ยวต่อได้เลยนะคะ จะเอาหนึ่งข้อนิ้วมือหรือว่าสองข้อนิ้วมือก็ได้ แต่แม่ลุงว่าประมาณนี้อร่อยดีแล้วค่ะ เข้มข้นดีแล้ว หรือถ้าเพื่อนๆชิมแล้วไม่ชอบในรสที่แม่ลุงปรุงนะคะ เพราะว่าการต้มน้ำปลาร้านี่ขึ้นอยู่กับปลาร้าที่เราซื้อมาด้วยนะ ปลาร้า แต่ละเจ้าก็จะมีความนัวไม่เหมือนกันอีกนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆเน้นชิม ชิมแล้วไม่ถูกใจถูกปากก็สามารถปรุงในรสชาติที่ตัวเองชอบได้นะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำปลาร้าต้มของเราก็จะสีแดงแบบนี้เลยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ไปใส่ยำหรือใส่ส้มตำก็จะทำให้สีแดงสวยน่ากินนะคะ หรือว่าจะไปบรรจุใส่ขวดขายก็ได้อ่าจากนี้เราก็จะพักทิ้งไว้ให้เย็นเลยนะคะ แล้วค่อยไปบรรจุใส่ขวดกันค่ะ น้ำปลาร้าของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมากรองปลาร้ากันค่ะ เราก็จะกรองเอาเศษ เขาออกนะคะ เศษปลาร้า นี่นะคะ พอเรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้น้ำปลาร้าข้นๆนัวๆแบบนี้เลยนะคะ สีนี่แดงน่ากินมากเลยค่ะ อ่าต่อไปเราก็จะมากรอกบรรจุใส่ขวดกันนะคะ เราก็จะมาเตรียม บรรจุใส่ขวดกันค่ะ ขวดที่เราซื้อมานะคะ ก่อนที่เราจะนำไปบรรจุแนะนำว่าให้ ไปลวกผ่านน้ำร้อนสักหน่อยนะคะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรค เดี๋ยวแม่ลุงจะทำให้หมดนี่นะคะ มาดูกันอีกทีค่ะ ตอนนี้แม่ลุงก็ได้บรรจุน้ำปลาร้าใส่ขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้งหมดได้กี่ขวดเนาะ ก็มานับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ทั้งหมดได้สิบสี่ขวดนะคะ แต่ว่าขวดที่สิบห้าได้ไม่เต็มนะคะทุกคน อ่าหม้อนี้ทั้งหมดสิบสี่ขวดนะคะ ขวดที่สิบห้าไม่เต็มแม่ลุงก็จะไม่นับนะ เราก็จะได้น้ำปลาร้าสำเร็จแบบนี้เลยนะคะ สามารถเอาไปใส่ส้มตำใส่ยำได้นะคะ สามารถต้มใส่ขวดขายก็ได้นะคะ เพื่อเป็นรายได้เสริมก็ได้นะ ปลาร้าของแม่ลุงก็จะมีสองสูตรนะคะ สูตรแรกแม่ลุงก็ต้ม ลงคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ สูตรแรกแม่ลุงจะใส่เป็นมะขามเปียกด้วยนะ แต่สูตรนี้แม่ลุงจะไม่ใส่มีสองสูตรนะคะ เพื่อนๆก็ไปเลือกดูกันได้นะคะ ว่าจะเลือกต้มสูตรไหนนะ ทั้งสองสูตรนี้ก็เข้มข้นเหมือนกันเลยนะคะ ยังไงแม่ลุงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs>